สวัสดีครับผม Myเบนเทน Myเด็ดดอย Myเบนเทนนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเก็บหน่อเอาไปขายนะครับ หาตังค์นะครับ หาตังค์ใช้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับเก็บหน่ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มาเก็บหน่อในป่าลึกครับ ก็เก็บได้พอสมควรครับวันนี้ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้คือคลิป ที่2นะครับ สำหรับ การถ่ายทำของผมนะครับ แล้วก็
ถือว่า
จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ช่วยติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับหน่อปลานะครับอันนี้หน่อปลานะครับ เอาไปขายนะครับ วันนี้ มาหาหน่อไปขายนะครับ ก็ น่าจะได้เยอะอยู่ครับวันนี้100-200น่าจะได้อยู่นะครับ มา ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ตากล้องก็ไม่ใช่ใครนะครับ เป็นภรรยาของผมเองนะครับ เป็นผู้ช่วยนะครับ ช่วยเก็บหน่อนะครับ ดูนะครับดูนะครับ รอบวิวนะครับ ดูวิวก็ได้นะครับ ชมวิวไปได้นะครับ วิวสวยดีนะครับ ในป่าลึกนะครับ มีแต่ต้นไผ่นะครับ วันนี้มาเก็บหน่อนะครับ วันนี้ฝนก็ไม่มานะครับ คนร้อนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป2นะครับ ที่ผมถ่ายทำนะครับ และผมก็จะทำ คลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ช่วย ติดตามด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อหกนะครับ เป็นหน่อป่านะครับ เขาจะมารับซื้อ ถึงหมู่บ้านเลยนะครับ โอ้โหขึ้นยากนะครับ เป็นดอยเป็น ลิงอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเก็บไปหมดแล้วโอ้โหเมื่อกี้เต็มเลยนะ ดีนะครับอันนี้วัวมาไม่ถึงครับก็เลย ขึ้นเยอะ ถ้าวัว มันมาถึงนะครับไม่เหลือครับ วัวไปกินหมดเลยนะครับ วันนี้โชคดีนะครับที่วัวมาไม่ถึงนะครับ ยากมากนะทางเดินโอ้โห โคตรยากเลย เนี่ยครับ กอเดียวได้ ขึ้นตะกร้านะครับ ไม่รู้จะลงยังไงดีนะครับโอ้โห นี่ครับ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อันนี้ห่างจากหมู่บ้านประมาณ10 กว่าโลน่าจะได้นะ นี่นะครับโอ้โหทางเดินไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะ นี่ครับ นี่นะครับตากล้องโอ้โหกว่าจะลงมาได้นะครับตากล้องนะครับ นี่นะครับ อันนี้สูงเกินไปนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับปล่อยให้ เป็นอันนี้เลยนะครับ ต้องกอนี่นะครับ ไม้ไผ่นี่นะครับ อันนี้มันเลยแล้วครับสูงเกินนะครับถ้าขนาดนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตักขายได้นะ ที่เลยก็ ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ก็จะเป็น ดักแด้นะครับ รบด่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะมาหา ดักแด้นะครับ นี่ก็เลยแล้วครับ ใช้ไม่ได้แล้ว กว่าจะได้แต่ละบาทนะครับดูนะครับดูเอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ติดตามนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับกว่าจะได้มาแต่ละบาทนะครับ เมื่อกี้ไปหานู่นแล้ว นี่ครับกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับโอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ นี่ เมื่อกี้ผมโยงมา ติดนี่ นะครับเมื่อกี้ผม โยนมานะครับ โอ้โยนไปครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ Myเด็ดดอย Myเบนเทนนะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป ขึ้นมาต่อๆไปนะครับ นี่นะครับ ข้างบนยังไม่ได้ ฝากติดตามด้วยนะครับ Myเด็ดดอย Myเบนเทนนะครับ เหลือ2-3 ต้นนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตังค์นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ โอ้โหทีเดียวแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ หน่อปลานะครับ ทางบ้านเขาเรียกว่าหน่อหก นี่ครับ หน่อใหญ่นะครับ นี่ประมาณ2 โลได้นะครับหน่อเดียวนะครับ2 โล 3 โลครับ นี่นะครับ กว่าจะได้มาแต่ละบาทนะครับ แทบตายครับแทบตาย ตากล้องเหนื่อยไหมครับ ยุงก็เยอะนะครับในป่านะครับ นี่ครับ นี่ก็สองหน่อนะครับ นี่นะครับ นี่ยังเล็กอยู่นะครับ โหตากล้องขึ้นไม่ได้นะครับเล็งเกินนะครับ พยายามนะครับ เพื่อ การถ่ายทำให้ออกมาดีนะครับ นี่ครับ ไทยครับ นี่ครับ นี่ก็หน่อหนึ่งครับ อันนี้ใช้ไม่ได้ นี่นะครับ กว่าจะได้มาแต่ละบาทนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อยู่บนดอยนะครับ อันนี้ชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ อันนี้นะครับ นี่ กว่าจะได้มาแต่ละบาทนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละบาทนะครับโอ้โห กะละมัง น่าจะเต็มได้นะครับเหงื่อนะครับเหงื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Myเด็ดดอย Myเบนเทนนะครับ ฝากช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้พาเมียมาด้วยนะครับ เมียบอกว่าเดินไม่ไหวนะครับ เมียเป็นตากล้องให้นะครับวันนี้ นี่นะครับ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละบาทโอ้ย แทบตายครับ หูไปแล้ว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  นี่ครับ ขึ้นมานี่ได้สองหน่อครับสองหน่อ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือต้น หน่อนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ ใหญ่เกินหรือเปล่า สูงเกินแล้ว นี่นะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับที่มหาหน่อนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับโอ้โห แทบตายครับแทบตาย เหงื่อนี่ เอากระมังมาลองนี่เต็มแน่ครับ นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศแถวนี่นะครับ นี่ครับ ต้นไผ่นะครับ กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอยู่บนดอยนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ และผมก็จะทำคลิปต่อไปนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ ผม Myเด็ดดอย Myเบนเทนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตาม ช่อง Myเด็ดดอย Myเบนเทนด้วยนะครับ สวัสดีครับ